สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้อยหน่าค่ะ
และทรายค่ะ
และใกล้กันเข้ามาแล้วนะคะสำหรับงานแสดงสินค้าปริ้นเทคและจักรปักสัญจรครั้งที่
อืม
6 ของเรานะคะ
ค่ะ
และเป็นงานโชว์นวัตกรรมงานพิมพ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตอนนี้นะ ที่เราจะไปเยือนกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ฉะนั้นนะคะว่าหากว่าท่านนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในวงการนี้หรือว่าเกี่ยวกับทางด้านงานพิมพ์งานจักรปักนะคะรวมไปถึงพวกงานการเมน sublimation นะคะ
ใช่
หรือว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะและสนใจทางด้านงานพิมพ์ตรงนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าท่านนะคะต้องมาเดินในงานนี้อย่างแน่นอนนะคะในวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 เดือนกันยายนนี้นะคะมาพบกับพวกเราได้ที่ศูนย์แสดงสินค้าไคจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ใช่ค่ะ งานนี้เข้าชมฟรีนะ
อืม
แล้วก็มาเรียนรู้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีไปกับเราด้วยนะคะ และที่สำคัญสายลุ้นห้ามพลาด
ค่ะ
เพราะอะไรคะน้องทราย
เพราะว่านะคะของเรานะคะมีการเตรียมรางวัลนะคะรางวัลทุกอย่างนะคะรวมทองคำมูลค่า 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะไปแจกกันภายในงานนะคะ
ใช
และถ้าหากท่านไหนนะคะต้องการที่จะร่วมรุ้นต้องทำยังไงคะพี่นาน่า
่ แค่คลิกลงทะเบียนล่วงหน้าเข้างานมานะคะยังไงเราจะฝากลิงก์ไว้ในโพสต์นี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าสามารถสแกน QR code ได้ในด้านล่างโพสต์นี้
ใต้คลิปนี้ได้เลย
ได้เลย นะคะ และตามที่เราสัญญากันไว้นะคะ ในคลิปที่แล้วนะน้องสายว่าเราจะมีเอาอะไรดีๆมาฝากแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม
คลิปนี้เราจัดเต็มเราเห็นแล้วยังตื่นเต้นแทนเลยค่ะน้องทราย
อ่า
พบกับบริษัทแรกกันเลยค่ะน้องทรายบริษัทอะไรคะ
ก็คือจะเป็นบริษัท LT LED Display นะคะหรือว่า LT Media ของเรานั่นเองนะคะและในวันนี้นะคะพิธีกรภาคสนามของเรานะคะคุณจี้นะคะได้กระซิบมาบอกว่าสินค้านี่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะหลากหลายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์งาน inkjet หรือว่าตัวงาน signage ต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นพวกเครื่อง CNC หรือว่าเครื่องพลาสมาเอาเป็นว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าบริษัทแรกของเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสัญจรกันที่ LT LED Display ค่ะ พร้อมแล้วตามมาดูกันนะคะ
สวัสดีครับ จากบริษัท LT LED นะครับ บริษัท LT LED จำหน่ายสินค้า มีป้ายไฟวิ่ง Indoor Outdoor แล้วก็ LCD Indoor Outdoor ครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่ล่าสุด ฝั่งนี้จะมี LED เจ้าคง Indoor P 2.5
ป้ายไฟวิ่งค่ะ ป้ายไฟวิ่งของเราเนี่ยมีตั้งแต่สีเดียว รุ่นถึงรุ่น RGB รุ่น Full Color นะคะ ข้อดีของป้ายไฟวิ่งเนี่ย ป้ายไฟวิ่งของเราเนี่ยสามารถปรับข้อความได้ทุกภาษาใช้ได้ทุกภาษา ตัวเนี้ยการใช้ไม่ยุ่งยากเพราะว่าใช้ได้ทั้ง USB Wi-Fi ค่ะ แล้วก็ป้ายเนี่ยตัวป้ายมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน และนอกจากป้ายไฟวิ่งจอ LED แล้วเรายังมีจำหน่ายเป็น poster stand ค่ะ ลักษณะพิเศษของ poster stand เนี่ยก็คือเราสามารถไปติดตั้งตรงไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นพื้นที่ภายในค่ะ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถปรับองศาได้ค่ะ ปรับระดับองศาเอียงได้ แล้วก็ขาสามารถปรับขึ้นลงได้ ลักษณะป้ายนี่ก็คือป้ายจะบางค่ะ ไฟจะสว่างมากๆ คือใช้ไฟ LED 12 โวลต์ค่ะ แล้วก็ภาพของเราเนี่ยการติดตั้งนี่ก็คือง่ายมาก แค่พิมพ์โปสเตอร์ เข้ามาสอด เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ ก็คือสอดแค่นี้ เนี่ยค่ะ คือจะสว่างมากๆ เหมาะกับร้านอาหาร หน้าบริษัทไว้โชว์แบบเป็นป้ายบอกทางหรืออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ขนาดจะมีจำหน่ายถึงตั้งแต่ A2 A3 A4 ค่ะ นอกจากค่าย LT Media เราจะจำหน่ายเครื่อง CNC Fiber Laser เครื่อง Inkjet เครื่องพิมพ์ต่างๆ แล้ว เรายังจำหน่ายวัสดุม้วนสแตนเลสสแตนเลสสี rose gold สแตนเลสทองเกรด304 zinc ม้วน zinc แผ่น แล้วก็วัสดุแผ่นอื่นๆ อย่างเช่น plaswood ไทเทเนียมเกรด304 เรามีครบสีครบไซส์นะคะ และนอกจาก วัสดุไทเทเนียมแล้วเรายังมีหมึกพิมพ์จำหน่ายด้วยเป็นหมึก UV สีน้ำ DX11 DX5 แล้วก็อะไหล่ inkjet อีกมากมายค่ะ ทางทีมงาน LT Media ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เลือกใช้บริการและไว้วางใจทีมงานบริษัท LT Media ขอขอบพระคุณค่ะ
เฮ้ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบริษัทแรกของเราเลยค่ะพี่นาเป็นบริษัท LT Media นะคะหรือว่าบริษัท LT LED Display ของเรานั่นเองนะคะหลายท่านคงเห็นแล้วนะคะว่า LT Media ของเรานะคะเป็นมีจำหน่ายทั้งตัวเครื่องพิมพ์ Inkjet นะคะเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์รวมถึงงาน CNC ต่างๆและนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีตัวพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆด้วยแผ่น zinc เอยพาสวูดเอยนะคะและแยกมาอีกเป็น LT LED Display จะเป็นทางด้านงานจอ signage นะคะและงาน LED ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะพี่นา
เยอะแยะมากๆเลยนะคะแล้วเมื่อกี้เนี่ยนาแอบเห็นว้าวมากๆค่ะกับหน้าจอ
ใช่ค่ะ อืม
signage แบบโค้งนะคะรู้สึกว่าเห็นถึงความเป็นสามมิตินะคะเอาไปตั้งหน้าร้านหรือว่าเอาไปตั้งในที่ที่เป็นจุดเด่นนะคะรู้สึกว่า
อืม
สยบทุกสายตาแน่นอนนะคะ
ใช่และนอกเหนือจากตัวจอโค้งแล้วอย่างที่ทางบริษัท
เนาะ
LT นะคะได้มีแจ้งนะคะว่าของเขานะคะมีเป็นหน้าจอ signage แบบระบบไม่ต้องสัมผัสและระบบสัมผัสระบบสัมผัสเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเลยสามารถ touch screen อะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกสบายเลยและที่สำคัญนะคะใช้เป็นระบบ Android ค่ะพี่แนน่ะ
ใช่ค่ะและใค
อืม
รนะคะที่อยากจะทัชอยากจะมาสัมผัสนะคะเจอกันที่งานนี้ได้เลยนะคะงานปริ้นเทคและจักรปักสัญจรที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ฟินเทคจากปากสัญจรขอนแก่นค่ะ และต่อไปห้ามพลาดนะคะ
พิธีกรภาคสนามของเรานะคะไปรอถึงที่แล้วจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ไปพี่นานา
Leader Sign and Printing นะคะ เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่จะไปร่วมงานสัญจรกับเราที่ขอนแก่น วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขาจะพาเราไปดูสินค้าอะไร มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ บริษัทแอดิเตอร์ครับ บริษัทเราขายพวกเครื่องพิมพ์ พวกไฟเบอร์เลเซอร์ เครื่องแกะสลักเครื่องทำอาสารโลหะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ UV ครับหน้ากว้าง3.20 ใช้ฝาพิมพ์ลิโก้ G5 ครับ ราคาอยู่ที่สตาร์ทที่700,000 กว่าครับ
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาแนะนำสินค้าของบริษัท Ad Leader นะคะ ที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นสีของเรานะคะ เหมาะกับเครื่องทั้งเครื่อง 512i เครื่อง Solvent แล้วก็ มันจะมีเครื่อง DX11 DX5 อันนี้นะคะเป็นโกดังสีของเราทั้งหมดค่ะ อันนี้จะเป็นไวนิลนะคะ เป็นแบรนด์ของเราเอง เราตีแบรนด์ของเราเองนะคะ ยี่ห้อ ไวนิลดีค่ะ ตัวนี้ก็คือว่าจะไปผลิตงานที่เราส่วนใหญ่ที่เรารับก็จะเป็นพวก GNT Curry Vivo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นป้ายติดหน้าร้านเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพาสบูดของเรานะคะ มีทั้งพาสบูดทั้งภายในภายนอก ลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้ทั้งภายในภายนอกค่ะ เราก็เลยต้องสต็อกไว้เยอะนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ SP ของเรานะคะ ซึ่งเราเป็น dealer ของ SP โดยตรง เขาก็จะส่งสินค้าให้เรา เราก็จะสต็อกสินค้าเพื่อส่งให้ลูกค้า สติกเกอร์ SP ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะมาเป็น dealer ของเรา หรือว่าจะเป็นลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ ติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นเบอร์ให้ แล้วก็ขึ้นเบอร์ติดต่อให้ค่ะ พร้อมกับอีเมลแล้วก็ Facebook Page ของเรานะคะ
เอาละค่ะและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบริษัท Ad Leader ของเราค่ะพี่นานาเรียกได้ว่าหลายท่านคงเห็นว่ามีสินค้ามากมายหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรคะพี่นานา
ใช่ค่ะ ในส่วนของ machine นะคะก็จะเป็นเครื่อง CNC นะคะ
อืม
เครื่อง UV แล้วก็เครื่องเลเซอร์ด้วยค่ะน้องทรายแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ และนอกเหนือจากตัว
เนาะ
machine นะคะของเขานะคะยังมีตัวพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะแต่ที่สำคัญเลยนะคะของทางบริษัท Ad Leader เนี่ยเขายังเป็นผู้ผลิตนะคะในส่วนของตัวไวนิลนะคะที่เขาตีแบรนด์ขึ้นมาเองนะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นไวนิลดีนะคะเป็นแบรนด์ดีนะคะและที่สำคัญอย่างที่เห็นเลยนะคะก็จะมีตัวเป็นหมึกนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัวแผ่นพาสวูดนะคะที่เขาแจ้งว่าสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าครอบคลุมหลากหลายทั้ง machine แล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะคะครอบคลุมงานพิมพ์งานป้ายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ดูแล้วสนใจนะคะ อยากจะมาชมหรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงเครื่องจริงๆได้สามารถมาดูได้ที่งานนะคะ
อืม
วันที่ 26 ถึงวันที่ 27 กันยายนนี้นะคะ เราพบกันค่ะ
ค่ะ
ลงพิมพ์ศูนย์ถ่ายห้ามพลาด
และทำไมถึงห้ามพลาดไปดูกันเลย
แล้วก็มาพบกับอีกหนึ่งบริษัทที่ร่วมไปสัญจรไปกับเรานะคะ กับบริษัท Mac Idea Entertainment and Holding หรือที่เรารู้จักกันในนาม MIT วันนี้เรามีสินค้าหรือมีโปรโมชั่นอะไรมากมาย เดี๋ยวให้คุณปอนแนะนำดีกว่า ไปพบกับคุณปอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมจาก MIT Group นะครับ Mac Idea Entertainment and Holding จำกัดนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่นำไปแสดงในงาน Printtech and จักรปักสัญจร จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราก็จะนำเครื่องที่เป็นอุปกรณ์หลังการพิมพ์นะครับ Digital Offset นะครับ ในส่วนที่เป็นเครื่องเข้าเล่มสันกาวนะครับ เราก็จะเปิดตัวเครื่องเข้าเล่มสันกาว 2 ยี่ห้อใหม่นะครับ ก็จะเป็นโบเวแล้วก็บินเทคนะครับ เราจะนำโบเว K3 และโบเว K6 นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นบินเทค T110 นะครับ จะเป็นเครื่องเข้าเล่มสันกาวรุ่นใหม่นะครับ ก็เรียนเชิญลูกค้าสามารถเยี่ยมชมได้ที่บูธครับ อย่างเช่นอุปกรณ์เครื่องตัดกระดาษนะครับ เราก็จะนำเครื่องตัดกระดาษตั้งแต่รุ่นเล็กที่มีหน้ากว้าง 45 เซนจนถึงรุ่นใหญ่ที่มีหน้ากว้าง 50 เซนนะครับ สามารถตัดกระดาษได้ตั้งแต่ 450 แผ่นถึง 800 แผ่นนะครับ ก็จะมีอาทิเช่นรุ่น 450V 450D นะครับ แล้วก็ 4605Z แล้วก็จะเป็น 500V9 ที่มี memory ความจำในการตัดกระดาษครับ ในงานมีโปรโมชั่นราคาพิเศษครับ ลูกค้าสามารถสอบถามได้จากเจ้าหน้าที่ในงานขอบคุณครับ ส่วนในอุปกรณ์เครื่องยิงเลเซอร์นะครับ เราก็จะนำตั้งแต่เครื่องยิงเลเซอร์รุ่นที่มีหน้ากว้างขนาด A4 นะครับ แล้วก็หน้ากว้างขนาด 60x 90 เซนติเมตรไปโชว์ในงานนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเลเซอร์ไฟเบอร์สำหรับงานแกะสลักโลหะไปโชว์ในงานด้วยนะครับสำหรับลูกค้าโซนอีสานนะครับ ในงาน Printtech and จักรปักสัญจรจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราก็จะนำสินค้าที่เป็นเครื่องตัดกระดาษนะครับ ไปลด 10-20% นะครับ อาทิเช่น เครื่องตัดกระดาษ MIT 450V นะครับ เราก็จะลดจาก 23,500 บาท เหลือ 19,900 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเลเซอร์นะครับ 50 วัตต์นะครับ ลดจาก 45,000 บาท เหลือ 39,000 บาท แล้วก็ยังมีสินค้าอื่น ๆ ที่มีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับ เชิญชวนลูกค้านะครับในโซนอีสานทั้งหมดนะครับ เที่ยวชมงาน Printtech and จักรปักสัญจร จังหวัดขอนแก่นที่บูธ MIT Group นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับโรงพิมพ์ศูนย์ถ่ายนะคะท่านใดนะคะ ที่ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะมาดูเครื่องของ MIT ในงานนะคะ สามารถมาดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดกระดาษนะคะ เครื่องเลเซอร์ แล้วก็เครื่องเข้าเล่มสันกาวค่ะ มีหลากหลายเครื่องเลยทีเดียวนะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ บริษัท MIT นะคะ เขาจัดโปรโมชั่นกันทุกตัวกันเลยทีเดียวค่ะพี่นาน่า
ใช่โปรโมชั่นแรงมากเลยนะคะ งานนี้
และถ้าเมื่อสักครู่นะคะ คนที่ดูในเรื่องของตัววิดีโอของทาง MIT ไปนะคะ ดูไม่ทันหรือฟังไม่ถนัดนะคะ ไปฟังนะคะกันใกล้ๆได้ที่งานได้เลยค่ะ และภายในงานของเรานะคะ นอกเหนือจากมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านงานป้ายและงาน LED แล้วนะคะ เรายังมีตัวเครื่องงานจักรปักจักรเย็บนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจภายในงานค่ะ
ใช่ค่ะและในวันนี้นะคะเรามีโปรแกรมนะคะที่สามารถนำเอาลวดลายบนกระดาษสามารถมาทำเป็นลายปักลงบนผ้าได้ด้วยนะคะจะเป็นยังไงคะมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมธราดลจรัญมณิชวงศ์นะครับเป็น จากบริษัท Imboy Technology นะครับ ครับบริษัท Imboy Technology เปิดมา 17 ปีแล้วนะครับ ก็เราเป็นผู้นำเข้าโปรแกรม Wilcom นะครับสำหรับการสร้างลายปักนะครับ ทาง Imboy Technology ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ได้สำหรับงานปักนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเรานำเข้ามาจากทางเกาหลีนะครับ แล้วก็จะมี ตัวที่เลาะไหมนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เรา ปักงานแล้วผิดพลาดนะครับ เราก็สามารถเลาะไหมด้วยเครื่องเลาะไหมตัวนี้นะครับ ลูกค้าในงานนะครับที่จะมาดูในงานเราเนี่ยสามารถที่จะเอาโปรแกรมเวอร์ชันเก่านะครับ มาอัปเกรดเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน E4 นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน E4 ก็สามารถทำงานได้หลากหลาย ก็มาดูตัวโปรแกรมหลักๆนะครับ ตัว Digitizing นะครับ เราก็จะมีฟังก์ชันมากมายหลากหลายนะครับ เราสามารถที่จะรันบนคอมพิวเตอร์ PC หรือว่า Macintosh ได้นะครับ เราสามารถดัดแปลงให้ใช้กับตัว Macintosh ได้ ก็ลูกเล่นสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก็จะมีเราสามารถที่จะสร้าง ลายนะครับ จากรูปภาพ นะครับ แปลงให้มันเป็นฝีเข็มได้อัตโนมัติเลย นะครับ รูปภาพแล้วก็แปลงเป็นลวดลายคนนะครับ สามารถเอาไปปักได้ทันที นะครับ แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ ลูกเล่นเป็นฝีเข็มไล่สีลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันเก่า นะครับ นี่ก็จะเป็นลวดลายต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมาในสำหรับตัวโปรแกรมเวอร์ชันใหม่สำหรับ E4 นะครับ ก็สำหรับในงานเราก็จะมีการ demo นะครับ ตัวเวอร์ชัน E4 ให้กับลูกค้าที่สนใจที่จะ อัปเกรดจากเวอร์ชันเก่าขึ้นไปเป็นเวอร์ชัน E4 หรือแม้กระทั่งซื้อเวอร์ชันใหม่ E4 เวอร์ชันใหม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีราคาพิเศษโปรโมชั่นในงาน นะครับ ก็ราคาโปรโมชั่นก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงในงาน นะครับ แล้วก็ในงานเราก็ยังมีตัวเวอร์ชันสำหรับ SME นะครับ เป็นตัว E3 Digitizing นะครับ เวอร์ชันนี้ทำขึ้นมาสำหรับ SME ที่เป็นลูกค้าสำหรับปักเสื้อนักเรียนนะครับ ลูกค้ารายย่อยที่มีร้านหน้าร้านนะครับสำหรับเครื่องหัวเดียว เครื่องจำนวนน้อยๆนะครับ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาในงานนะครับ เราก็จะได้เห็นสินค้าหลากหลายของทาง Imboy Technology นะครับ แล้วก็จะได้เห็นลายปักอีกมากมายที่เราจะไปโชว์ว่า ตัวเวอร์ชัน E4 เนี่ยสามารถทำเทคนิคไหนได้บ้างนะครับสำหรับการช่องทางการติดต่อของบริษัท Imboy Technology นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางมือถือผมนะครับ เดี๋ยวจะมี capture ชื่อขึ้นให้นะครับ แล้วก็ จากทาง Line แอดนะครับ @imboy นะครับเราก็จะขึ้น capture ให้ นะครับ หรือทาง Facebook วิวคอมไทยนะครับ เชิญชวนทุกท่านมาดูงานนี้นะครับ งานปริ้นเทคสัญจรและงานปักนะครับ ที่ขอนแก่นวันที่ 26-27 กันยายนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูแล้วสนใจโปรแกรมนะคะ Wilcom เวอร์ชันต่างๆ สามารถมาดูได้ที่ในงานเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมงานปักต่างๆลวดลายต่างๆนะคะ สามารถมาดูที่บูธของ
ค่ะ
Imboy Technology ได้เลยนะคะ
ค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะของทาง Imboy นะคะเขายังมีตัวโปรแกรมนะคะที่สามารถตอบโจทย์กลุ่ม SME นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจรายย่อยหรือว่าอย่างเช่นกลุ่มลูกค้านะคะที่รับปักนะคะชุดนักเรียนต่างๆนะคะสามารถเข้าไปดูตัวโปรแกรมได้ภายในงานได้เลยค่ะค่ะและก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะเราสองคนก็มีข่าวดีมาฝากกับทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าในงานปริ้นเทคจักรปักสัญจรจังหวัดขอนแก่นที่จะถึงในครั้งนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมสุดพิเศษสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะจะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปโดยหัวข้ออะไรบ้างคะพี่นน่ะ
โอ้ยแค่เห็นหัวข้อก็ตื่นเต้นแล้วค่ะน้องทรายไม่ว่าจะเป็นหัวข้อแรกนะคะเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับระบบไฟระบบกล่องไฟแล้วก็การทำป้ายเชียร์ LED ด้วยค่ะและหัวข้อที่2นะคะเป็นเทคนิคการขัดอะคริลิกให้ใสและโค้งมนค่ะและหัวข้อที่3นะคะเป็นการทำงานของสีรวมถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆของงานป้ายด้วยค่ะน้องทรายนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายยังไงรอติดตามนะคะที่ได้ที่เพจ Printtech Exhibition นะคะหรือว่าตามคอนแทคที่เราขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
และหากท่านไหนนะคะที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปของเรานะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีฝ่ายแอดมินนะคะทักกลับไปให้ท่านลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งและท่านไหนนะคะที่ดูและสนใจอยากจะเข้าร่วมชมงานนะคะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมชมงานกับเราออนไลน์ได้แล้วในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะเป็น QR code ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะท่านสามารถสแกน QR code นะคะและลงทะเบียนกรอกรายละเอียดนะคะณตอนนี้นะคะการลงทะเบียนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะและที่สำคัญใครที่ลงทะเบียนออนไลน์เข้ามานะคะเราจะมีสินค้าพรีเมียมสุดคิ้วนะคะเอาไว้ต้อนรับท่านหน้างานอย่างแน่นอนแต่เราขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเป็นสินค้าอะไรนะคะและนะคะเราปิดลงทะเบียนออนไลน์ในวันที่ 25 กันยายนนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมลงทะเบียนกันมาเยอะๆนะคะแล้วเจอกันค่ะ